สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาขยายพันธุ์นะคะ ว่านนางคุ้มนะคะ ว่านนางคุ้มนะคะนะคะ ว่านนางคุ้มเป็นว่านเอ่อเป็นว่านแห่งโชคลาภนะคะ ว่านแห่งโชคลาภนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นว่านนางคุ้มนะคะ อันนี้เป็นต้นเอ่อเป็นกอใหญ่แล้วนะคะ เป็นเอ่ออยู่ในกระถางใหญ่แล้วนะคะตอนนี้เราต้องการเราต้องการเอ่อขยายนะคะ ขยาย นะคะ ขยายให้เอ่อเขามีหลายต้นนะคะ คือในกระถางนี้ก็สามารถแยกได้หลายต้นนะคะ นะคะ ในกระถางนี้ก็ปลูกมาประมาณสองปีนะคะ ประมาณสองปีนะคะ ก็จะให้ดอกนะคะ คืออันนี้ดอกเขาโรยแล้วนะคะ นี่มีดอก ดอกดอก ดอกจะโรยแล้วนะคะ อันนี้ดอกโรยแล้วนะคะ ดอกโรยแล้วอ่ะตอนนี้เราจะมา เอ่อเราจะมาขยายนะคะ ขยายโดยการใช้หน่อมันนะคะ ใช้หน่อนะคะ ใช้หน่อปลูกนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ขยายเลยนะคะ แล้วก็เอ่อ มันจะมีมีหัวนะคะ มีหัว นะคะ โอเค นี่เราก็เอ่อดึงขึ้นมาหนึ่งหนึ่งกอนะคะหนึ่งหัวนะ อันนี้จะเป็นว่านว่านเป็นหัวนะคะ เป็นหัวนะคะ นะคะ เป็นหัวนะคะ อันนี้สามารถอยู่ในเอ่อในดินแฉะๆก็ได้นะคะ ในดินที่แฉะๆก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ เป็นว่านที่เอ่อชอบน้ำนะคะ ชอบน้ำนะคะ เป็นเอ่อว่านนางคุ้มนะคะ อ่าใส่ไปใน อันนี้ก็ใส่ในกระถางเลยนะคะ ใส่ในกระถางนะคะ เห็นไหมคะ เห็นกระถางไหมเดี๋ยวนะคุณยายให้ดูกระถางก่อน โอเค นี่ค่ะ ใส่ในกระถางนะ ก็เอาดินใส่ เดี๋ยวคุณยายใส่ถุงมือก่อน เห็นนะคะปลูก นะคะ วันนี้เข้ามาในวันนี้เข้ามาในสวนลึกหน่อยนะคะ ในสวนลึกหน่อย อันนี้เป็นบ้านเอ่อเป็นสวนเป็นบ้านของเอ่อน้องสาวนะคะ เป็นบ้านของน้องสาวปลูกปลูกด้วยกันนะคะ ปลูกอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็จะมาขยายพันธุ์นะคะ วันนี้จะขยายเอ่อแค่ขยายให้ดูแค่สองสองกระถางพอนะคะสองกระถางที่จริงกระถางใหญ่เนี่ยกระถางใหญ่เนี่ยเราสามารถแยกได้เป็นสิบกระถางเลยนะ แต่วันนี้เอาแค่สองกระถางนะคะ ให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะคะ คือว่านนางคุ้มนะ ว่านนางคุ้มมันจะเป็นแบบมีหัวนะมีเป็นว่ามีหัว ต่อไป เอาอีกสักต้น โอเคนี่คะอีกต้นหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นมีหัวแบบนี้นะคะมีหัวนะคะเราก็ปลูกลงไปเลยนะคะปลูกลงไป กระถางกระถางที่เราใช้นี่เอ่อ ถ้าเป็นกระถางที่เราเราไม่ต้องเราไม่อยากแยกนะคะเราปล่อยให้เขาโตเลยนะก็ต้องเออเป็นกระถางใหญ่ไปเลยนะเพราะเขาจะโตเร็วมากนะคะ จะโตเร็วมากนะคะ ถ้าให้ปุ๋ยให้น้ำดีๆนะคะก็จะออกดอกเอ่อออกดอกปีละสองครั้งนะคะเนี่ย นะคะ แต่นี่เขาก็ออกดอกให้แล้วนะปีนี้ออกดอกให้แล้วหนึ่งครั้งนะหนึ่งครั้ง ดอกเขาก็จะเป็นพุ่มนะคะเป็นพุ่มสวยนะเป็นดอกสีขาวเป็นพุ่มนะคะ เป็นพุ่มสวยงามมากเลยค่ะดอกเขาก็จะอยู่ประมาณเขาจะบานอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะดอกก็จะบานอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ปลูกให้สวยงามเลยนะคะให้สวยงามแล้วก็รดน้ำ โอเค นี่ค่ะก็แยกได้นะคะเออเราสามารถที่จะแยกได้เป็นเอ่อสิบกระถางก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้คุณยายแยกแค่ให้ดูแค่สองกระถางเฉยๆนะคะให้ดูว่าเออว่านนางคุ้มนะมันมีเป็นหัวนะเป็นว่านเป็นเป็นหัวนะถ้าเวลาเราจะเออเอาไปปลูกที่ไหนอย่างไปต่างจังหวัดเราไม่เราไม่จำเป็นต้องเอาต้นไปนะเรา เราก็เอาเฉพาะเอ่อหัวมันไปก็ได้นะคะเอาหัวไปนะคะแล้วมันจะขึ้นเองนะคะ เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะคะ นะคะรดน้ำ นะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะ โอเค โอเคนะคะอันนี้ก็จะพาเออคุณวันนี้คุณยายพามาปลูกนะคะพามาปลูกเป็นเออเป็นว่านนางคุ้มนะคะว่านนางคุ้ม นะคะอันนี้เป็นเป็นว่านที่มีดอกสวยงามนะคะมีเป็นดอกที่สวยงามนะคะ นะคะโอเคค่ะ วันนี้ก็ พาพาเข้าสวนนะวันนี้พาเข้าสวนนะคะก็ จะเป็นเอ่อสวน แบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะก็ปลูกหลายๆอย่างนะเอาไว้เอาไว้เอาไว้เอ่อทานได้นะคะก็จะมีเอ่อมีฟักมีแฟงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำทำรั้วขึ้นมานะคะทำทำร้านให้เขาปะต่ายขึ้นไปนะคะจะได้มีลูกนะคะ นะคะโอเคค่ะก็วันนี้ขอจบการเอ่อสาธิตการปลูกนะคะว่านนางคุ้มนะคะว่านนางคุ้มนะคะเป็นว่านเป็นว่าเป็นว่านแห่งโชคลาภนะคะเป็นไม้เป็นเขาเรียกว่าเป็น เออเป็นไม้ฟอกอากาศก็ได้นะคะสามารถที่จะอยู่ได้ทุกอากาศเลยนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ